พับขาขวาเข้าหาลำตัว ขาจะขาจะยังคงชิดกับ ต้นขาขวาอยู่นะ เอามือบิดน่องออกไปด้านข้างค่ะอย่าบิดแรงนะคะระวังเจ็บหัวเข่า วางสะโพกลงให้ขนานกันนะสะโพกสองข้างต้องน้ำหนักเท่ากันนะใครนั่งไม่ได้เอาหมอนเอาบล็อกมาวางแล้วนั่งทับได้นะคะ พร้อมเราไปต่อกันนะจ๊ะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะยกแขนขวาขึ้นค่ะ งอศอกขวาไว้หลังศีรษะค่ะมือซ้ายอยู่ด้านล่างอ้อมมาจับกับมือขวาค่ะ แขนขวาจะอยู่บนศอกซ้ายจะอยู่ด้านล่างค่ะ ศอกขวาชิดกับใบหูนะคะใครไม่ถึงจริงๆ ใช้เชือกใช้ผ้าช่วยในการดึงก็ได้นะคะ ค้างไว้ ดันศีรษะ ไปด้านหลังนะคะค้างไว้สาม สอง ยืดหลังขึ้นยาวๆนะคะ หนึ่งค่ะหายใจออกค่อยๆพับตัวก้มลงค่ะ ศอกพุ่งไปด้านหน้านะ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลงนะไม่ต้องรีบค่อยๆขึ้นด้วยคลายค่ะ พักให้ท่านสักครู่นะคะ ท่านี้จะช่วยยืดหัวไหล่แล้วก็เท้านะคะเปลี่ยนข้างค่ะ เอาเท้าเออยังไม่เปลี่ยนข้างเอาเท้าซ้ายพาดหน้าขาขวาค่ะเดี๋ยวเหยียดขาขวาไปด้านหน้า มือซ้ายอ้อมไปด้านหลังจับปลายเท้าซ้ายค่ะใครจับไม่ถึงเอาเชือกเกี่ยวเท้าได้ค่ะ เห็นไหมนี่มือซ้ายอยู่นี่นะ มือขวาจับปลายเท้าขวาค่ะ ใครจับไม่ถึงเอาเข่าขวาเล็กน้อยได้ค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกท้องยุบและพับตัวก้มลง เอาหน้าท้องไปหาฝ่าเท้าค่ะ สังเกตว่าเนี่ยวางศอกตรงนี้พื้นได้วางนะคะ ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะ ค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายกตัวขึ้นแล้วปล่อยมือออกค่ะทีนี้ตั้งเข่าขวาขึ้นค่ะ อันนี้สำหรับผู้ฝึกใหม่เราฝึกท่านี้ไปแล้วนะวันนี้เราเพิ่มความยืดเพิ่มมากขึ้นใครเจ็บข้อเท้าข้ามไปก่อนนะ เราจะโน้มตัวไปด้านหน้าแขนขวา แขนขวาไปด้านในค่ะ อันนี้ option ยากแล้วนะใครไหวค่อยไปนะ แล้วอ้อมมือซ้ายไปจับกับมือขวาด้านหลัง ขาซ้ายยังคงขัดหน้าขาขวาอยู่นะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆก้มลงนะ ศีรษะวางพื้นได้วางสติอยู่ที่ลมหายใจขายังขัดกันอยู่นะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกลดมือลง เหยียดเข่าไปด้านหน้าค่ะ สะบัดขาเบาๆค่ะผ่อนคลายข้อเท้าเบาๆ ใครตึงมากก็หมุนข้อเท้าก่อนนิดนึงได้นะคะช่วยผ่อนคลายได้ค่ะ ต่อไปค่ะพับขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เอามือหมุนน่องเบาๆให้ให้เนื้อสะโพกได้ติดพื้นได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะเท้าอยู่ข้างสะโพก ให้ยืดไปด้านหลังนะ โอเคไหมคะนั่งให้เต็มสะโพกทั้งสองข้างให้เท่ากันใครไม่ได้เอาบล็อกมาวาง มือซ้ายอ้อมมาด้านหลัง โอ้ มือขวาอ้อมไปจับจากด้านล่าง พยายามยืดอกไว้นะคะ ถ้าก้มลงแล้วค่อยจับมันจะไม่ถึงนะค่อยๆดันมือขึ้นมาจับกันใครไม่ได้จับเชือกค่ะหายใจเข้ายืดหลังขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวก้มลงค่ะเหมือนเราจะเอาศอกซ้าย พุ่งไปด้านหน้า หนึ่ง สอง สามเบรกเท้าขวาด้วยนะสี่ ห้า แล้วก็ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายมือออกค่ะ ค่อยๆคลายนะ จะรู้สึกเลือดหมุนที่หัวไหล่ลงไปหามือนะ ทีนี้เอาเท้าขวาพาดหน้าขาซ้ายค่ะเดี๋ยวเหยียดขาซ้ายไปด้านหน้า ใครที่เหยียดขาออกแล้วรู้สึกตึงที่หัวเข่าอาการปกตินะคะทุกคน ขาเราตึงไม่ค่อยได้ยืดเนาะทีนี้เอามือขวาอ้อมไปจับปลายเท้าขวาค่ะ มือซ้ายจับปลายเท้าซ้ายค่ะหายใจเข้ายืดลำตัวยาวๆหายใจออกค่อยๆก้มลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะคลายมือออกค่ะเท้าขวายังอยู่ที่เดิมนะยังอยู่ที่เดิมนะแล้วตั้งชันเข่า ซ้ายขึ้นค่ะ เข่าพยายามติดพื้นไว้นะ ใครที่อยากยืดมากขึ้นเอาแขนซ้ายอ้อมหน้าแข้งเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า มือขวาอ้อมไปจับกับมือซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะหายใจออกค่อยๆลดหน้าผากลงวางพื้นค่ะเท่าที่ไหวนะสติอยู่ที่ลมหายใจ หายใจออกค่อยๆลงค่ะ หน้าผากแตะพื้นได้แตะเลยนะจ๊ะ แตะไม่ถึงไม่เป็นไรนะจ๊ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา แล้วปล่อยมือออกค่ะเหยียดขาทั้งสองไปด้านหน้าค่ะสะบัดแขนสะบัดขาเบาๆค่ะ หมุนขา เท้าชิดติดกันค่ะปัจจิโมตานาสนะค่ะใครเท้าชิดไม่ได้แยกขาออกเล็กน้อยได้นะคะเอามือ ดึงเนื้อที่ก้น ให้อยู่ขนานกันกับพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะหายใจเข้ายกมือพนมสูง ยืดลำตัวขึ้นยาวๆให้นั่งตรงไม่ได้งอเข่าก่อนได้นะคะหายใจออกค่ะยืดตัวก้มไปจับปลายเท้าค่ะ ไปไหวงอศอกแล้วพยายามดันนะคะพับลำตัวจากแกนกลางนะคะค่อยๆเหมือนเราเอา หน้าเข้าหาหัวเข่าค่ะ พยายามดันหน้าอกไปหาขาหาหัวเข่าค่ะ หายใจออกยาวๆแล้วค่อยๆเอาอกลงเพิ่มนะคะ ถ้าหน้าอกแตะขาได้แล้วเราค่อยเอาหน้าลงนะค่อยๆฝึกไปนะเดี๋ยวจะทำได้นะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาค่ะยกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกลดมือลงค่ะ ดึงฝ่าเท้าเข้ามาประกบกันค่ะสุดท้ายบัตเตอร์ฟลายหรือผีเสื้อของเราเดี๋ยวหันหน้าให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการผ่อนคลายสะโพกกันนะคะเอามือประสานกันไว้ที่ฝ่าเท้าหายใจเข้ายืดยกตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆพับลำตัวลง เอาลำตัวลงติดกับนิ้วเท้าค่ะแล้วเอาคางวางพื้นค่ะใครวางเอาคางวางไม่ได้เอาหน้าผากวางนะคะ ค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะช้าๆนะคะขึ้นลงช้าๆเดี๋ยวจะหน้ามืดเหยียดขาออกค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากนั่งขัดสมาธิซ้ายซ้ายนำหน้าขวานำหน้าก็ได้เลยเอาที่สบายๆแขนขวาอยู่บนแขนซ้ายอยู่ล่างนะคะ หายใจออกหมุนข้อมือเข้ามาแล้วยืดออกค่ะ ดึงกลับเข้ามาแล้วยืดออกค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ขวาอยู่ล่างซ้ายอยู่บน หมุนกลับเข้ามาแล้วยืดออกค่ะ ดึงกลับเข้ามาแล้วยืดออกค่ะ ต่อไปเราจะเป็นท่าที่ช่วยคลายไหล่หลังนะคะบริเวณคอด้านหลังนะคะเราจะพับแขนซ้ายไปด้านหลัง พยายามให้ศอกซ้ายชิดกับลำตัวนะคะ แขนด้านหลังอยู่กึ่งกลางหลังแบบนี้นะ เดี๋ยวหันข้างให้ดูดีกว่ายืดอกไว้ไม่ห่อไหล่นะคะ พยายามยืดตรงไปด้านหลังนะคะหน้าอกจะเชิดขึ้นนะคะหันหน้าไปด้านขวา มองไปที่รักแร้ขวาคางเหมือนจะใกล้กับ กับ หัวไหล่ขวาเนาะแล้วมือขวาก็มาจับศีรษะซ้าย แล้วกดคางให้ใกล้อกให้ได้มากที่สุด หันหน้าให้ดูค่ะ จะได้รู้สึกยืดถึงคอด้านซ้ายนะคะบางคนอาจจะตึง จากสะบักซ้ายกันเลยหายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาตามตัวนะคือทำให้ดูเฉยๆจะได้เห็นชัดๆเนาะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น เปลี่ยนข้างค่ะพับแขนขวาไปด้านหลังค่ะให้ศอกชิดลำตัวให้ได้มากที่สุดแขนอยู่กึ่งกลางหลังนะคะหันหน้าไปด้านซ้ายกดคางมองไปที่รักแร้ซ้ายค่ะมือซ้ายอ้อมมาจับด้านหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆกดศีรษะลงหาหน้าอกขวาเอ้ยหน้าอกซ้ายค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย ค้างไว้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจนะคะ ลอยมือออกค่ะ จะรู้สึกผ่อนคลายที่บริเวณคอและบ่าไหล่นะคะต่อไปเราคุกเข่ายืนท่าแมวค่ะ มืออยู่แนวเดียวกันกับหัวไหล่เข่าอยู่แนวเดียวกันกับสะโพกให้น้ำหนักทิ้งไปที่ นิ้วทุกนิ้วนะคะหายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือแค่แอนเท้าค่ะ หายใจเข้าแอนหลังลงเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้าแอนหลังลง เชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือหาจุดโฟกัสสายตานะคะ หายใจเข้าแอนหลังลงเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ ตั้งปลายเท้ายกสะโพก downward dog ใครที่ตึงมากงอเข่าเล็กน้อยซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนได้ แล้วค่อยวางส้นเท้าทั้งสองลงที่พื้นไม่ห่อไหล่เปิดสะบักกว้างๆนะคะให้ไหล่ห่างใบหูนะคะน้ำหนักเทไว้ที่ส้นเท้านะ Downward facing dog คอไม่เกร็งศีรษะทิ้งลงค่ะ ยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ T-rex dog เก็บท้อง active ขาขวาพุ่งขึ้นด้านบนขาซ้ายจะตึงมากเลย หายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ ก้าวเท้าขวาวางระหว่างมือค่ะให้เท้าอยู่แนวเดียวกันกับสะโพกค่ะเท้าซ้ายเบี่ยงเหยียบเต็มฝ่าเท้าค่ะ ยืด เข่าซ้ายตรง ให้ตึงเดี๋ยวขอขยับนิดนึงเนาะ สะโพกซ้ายไม่เปิดออกด้านขวาด้านข้างนะคะให้สะโพกอยู่ขนานกันนะคะหายใจเข้าออกค้างไว้ให้ไหวจับข้อเท้าแล้วพับลำตัวหาหัวเข่าค่ะ น้ำหนักเท้าซ้ายรับน้ำหนักนะคะไม่ทิ้งไปด้านขวานะ ประสานมือไว้ด้านหลังค่ะหายใจออกค่อยๆดันแขนขึ้นค่ะจะยากขึ้นนะ นอกจากการยืดเราจะใช้ความแข็งแรงของขาในการทรงตัวด้วยนะค่อยๆดันมือข้ามศีรษะไป ลดมือลงวางพื้นค่ะดึงเท้าขวากลับมาค่ะสู่ downward facing dog หนึ่งรอบ กดไหล่ห่างหูนะคะ ทำไว้สามถึงห้ารอบแล้ว ลมหายใจยกขาซ้ายขึ้นสูง เก็บคอ active ขาซ้ายพุ่งขึ้นด้านบน ในความสะโพกลงนะ ก้าวเท้าซ้ายค่ะวางระหว่างมือค่ะ ยืดขาซ้ายเข่าตึงค่ะก้มตัวลงค่ะ สะโพกเสมอกันนะคะ พยายามกดท้องลงหาหน้าขาให้ได้มากที่สุด ขาหลังออกแรงช่วยยืดพื้นไว้นะคะตึงที่น่องขาหลังแสดงว่ามาถูกทางนะ ใครทรงตัวได้แล้วประสานมือด้านหลังค่ะหายใจเข้า หายใจออกดันแขนขึ้นค่ะ กลับมาค่ะวางแขนกลับไปสู่ downward facing dog ค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูนะคะกดส้นเท้าลงรับน้ำหนักนะ โด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสามรอบลมหายใจ โรลำตัวไปด้านหน้าเข่าอกคางวางพื้นค่ะอกอยู่ระหว่างมือนะคะ หายใจเข้า upward dog ค่ะ ดันตัวยืดอกขึ้นค่ะ ใครที่ขึ้นได้แล้วลากหลังเท้าลงนะคะ เชิดหน้าขึ้นหาเพดาน หายใจออกดาวตั้งปลายเท้าค่ะเก็บท้องยกสะโพกขึ้น แค่นี้ก็ได้แกนกลางลำตัวแล้วนะ กดมาลายหางหูยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ ก้าวเท้าขวาวางระหว่างมือค่ะ จึงยกตัวขึ้นยืนค่ะ เราจะทำท่าตีโกงนะคะ เท้าขวาชี้ลงเหมือนเดิมนะคะกางแขนออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยืดแขนขวาไปด้านหน้ายาวๆให้ข้างลำตัวด้านซ้ายยืดแล้ววางแขนขวาลงที่ขาขาขวาค่ะเหยียดแขนซ้ายขึ้นหาเพดานมองตามมือซ้ายค่ะ ใครลงไม่ได้เยอะไม่เป็นไรนะคะเอาบล็อกมาวางแล้วเอามือวางที่บล็อกได้นะคะ จะได้ง่ายขึ้นเนาะ กลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ดึงแขนซ้ายเหมือนมีใครมาดึงแขนซ้ายแล้ววางแขนซ้ายลงที่ ข้อเท้าซ้ายแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานมองตามมือขวาไปค่ะ ยืดเส้นใต้ขานะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะยืดลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงวางมือลงด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าส่งศีรษะ ขึ้น หายใจออกพับศอกลง ท่านี้ช่วยให้หน้าเด็กนะจ๊ะค้างได้เท่าที่ไหวเลยนะ หรือจะเดินมือถอยหลังไปหาขาก็ได้นะคะจะได้ความยืดเพิ่มขึ้นค้างไว้สาม สอง หนึ่ง เดินมือกลับมาค่ะ นะคะเข้าหาหัวเข่าค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะคางจะอยู่ใต้ลำคอพอดีนะคะ ศีรษะปักที่พื้นแมทเลย ระวังน้ำหนักที่คอนะคะอย่าห่อไหล่นะคะ รู้สึกยืดที่หลังนะคะที่ทอยยืด ค่ะลดลงวางสะโพกลงค่ะหน้าผากวางพื้นค่ะแขนวางข้างลำตัวค่ะ ไม่ต้องรีบยกศีรษะขึ้นนะคะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆก่อนนะ ลุกขึ้นเลยเดี๋ยวจะหน้ามืดนะ ทำไว้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ